สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้แอดมินจะมาเหลามาเมาส์มอยคู่มวยในศึก ONE ใหญ่นะครับ เลขท้าย 3 ตัว 167 ศึก ONE 167 นะครับ วันเสาร์ที่ 8 มิถุนายนที่ Impact Arena ยังเหลือคู่ใหญ่อีกหนึ่งคู่นะครับ ที่ผมยังไม่ได้โม้ออกมานั่นก็คือคู่ของรถถังจิตเมืองนนท์เจอกับเดนิสพูริช ที่ไฟต์นี้นะครับบอสชาตรีมีการ spoil เมื่อไหร่ผมจำไม่ได้แล้วนะ ว่ารถถังนั้นจะมีไฟต์ที่ Impact ONE 167 อย่างแน่นอน คู่ชกก็กำลังจะบอกในช่วงนั้นนะครับ บอกว่าเป็นใครให้รอลุ้นกัน จะชกในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับ ก็เป็นการตอกย้ำว่ากติกาคิกบ็อกซิ่งของรถถังในไฟต์นี้เนี่ย จะเป็นการปูทางปูพรมแดงไปสู่การเผชิญหน้ากันของรถถังกับทาเครุในกติกาคิกบ็อกซิ่งในอนาคต มันต้องเจอกันอย่างแน่นอนครับสักวันหนึ่งวันใดในปีนี้นะครับศึกที่ไหนยังไม่ทราบได้ แต่ก็จะมีการจัดที่ญี่ปุ่นอยู่ตามแผนงานของศึก ONE Championship สองคนนี้คลาดแคล้วกันมาเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะครับจากการบาดเจ็บของรถถังแล้วก็เปลี่ยนตัวมาเป็นซุปเปอร์เล็กในที่สุด มาดูที่คู่ชกในครั้งนี้ก่อนนะครับเดนิสพูลิสจากบอสเนียนะครับสูง 165 อายุ 39 ก็ถือว่าอายุเยอะแล้วนะในแบบนักมวยเนี่ย สถิติในศึก ONE การชกที่ติดตาคนไทยได้มากที่สุดก็น่าจะเป็นการชกกับยอดเหล็กเพชรใน ONE ลุมพินี แล้วก็มีศึก ONE ใหญ่นะครับเจอกับทาเกียคาริลอฟแล้วก็ล่าสุดเจอกับจาขอบสมิธ ไฟท์ที่ชนะจาขอบสมิธล่าสุดนะครับ ช่วงสัมภาษณ์นี่ก็พูดยาวเหยียดเลยนะครับ ก็มีร้องไห้ไป เดี๋ยวก็มีตะโกนแหกปากอะไรก็ไม่รู้นะครับ ช่วงสัมภาษณ์ก็มีตะโกนนะครับว่า รถถัง ฮะอะไรนะ ผมฟังสัมภาษณ์ฟังน้องลิกะแปลไทยอยู่เนี่ยจู่ๆหมอนี่ก็ตะโกนออกมานะครับว่าจะให้บอสชาตรีนั้นลดตังค์ตัวเองซะอย่างนั้น จะให้ลดตังค์ลดค่าตัวอ๋อไม่ใช่นะครับ ก็ยังดีที่มิตรชิวสันนั้นฟังออก เฮ้ย you กำลังเอ่ยชื่อเรียกรถถังอยู่ใช่เปล่า you ช่วย talk about เรื่อง future ในอนาคตบอก I หน่อย ซึ่งเดนิสพูลิสก็พูดต่อนะครับว่า I want รถถังโอเคก็พอเข้าใจแล้วครับว่าเขาอยากจะเจอกับรถถังในไฟต์ถัดไป ซึ่งข้อมูลจากเว็บของศึก ONE Championship นะครับก็ระบุว่าตั้งแต่เดนิสพูลิสเข้ามาในศึก ONE เนี่ย เดนิสเขาถวิลหาหมัดของรถถังนะครับอยากจะเอาแก้มเอาคางสัมผัสนวมของรถถังสักครั้ง แล้วเดนิสก็ให้สัมภาษณ์ในเว็บของศึก ONE นะครับก็หลังจากที่รู้นะครับว่าประกบเจอกับรถถังเนี่ยความฝันกลายเป็นความจริงนะครับเขาก็บอกว่า ผมพูดได้แค่ว่าผมตื่นเต้นสุดๆ ผมไม่สนใจหรอกว่าเป็นการชกกติกาคิกบ็อกซิ่ง3ยก ผมจะทำให้รถถังต้องขายหน้า โอ้โหคำสัมภาษณ์นี่มั่นหน้ามั่นโหนกมากๆนะครับเอาต่อสัมภาษณ์เยอะด้วย รถถังเสร็จผมแน่นอน เพราะทุกคนก็คงเห็นว่าผมมีอาวุธโต้กลับดีๆ และผมก็ไม่เหมือนคนอื่นๆ ที่เขาเคยเปิดหน้ารับอาวุธ เขาจะไม่ชกหน้าตัวเองต่อหน้าผมแน่นอน ถ้าเขาจะลองทำดูก็ได้ ผมจะได้เตะกรามเขาเลย นี่คือคำให้สัมภาษณ์ของนักมวยคนหนึ่งที่แพ้ยอดเหล็กเพชรมา โดนเตะลำตัวจนโดนนับ แล้วก็ไฟต์ล่าสุดนี่ก็ถอยถอย หันข้างหันหลังให้กับจาคอบสมิธก็ยังดีว่าได้ลูกต่อยนับนะเลยชนะคะแนนมา เห็นสัมภาษณ์แบบนี้นะครับ ถ้าเกิดเดนิสพูริสมันเป็นสินค้านะตำรวจจับแม่งไปแล้วนะครับ เพราะว่าเดนิสพูริสนั้นโฆษณาสรรพคุณเกินจริงมากๆ ยังไม่จบนะครับ ยังมีโม้ต่ออีก
บอกตามตรง ผมมีอาวุธหลากหลายกว่า โดยเฉพาะในกติกาคิกบ็อกซิ่งเขามีดีก็แค่บู๊ดุดัน เขาเดินเข้าหาไล่บี้ให้คู่ชกกลัว และทำให้หมดแรง แต่ผมไม่ใช่คนที่กลัวจนพลิกตำราไม่ทัน ผมไม่เคยกลัวใคร ตราบใดที่ร่างกายผมยังดี ผมจะเร็วและแข็งแรงกว่าเขาแน่ รถถังจะไล่ตามไม่ทัน แฟนๆ รอดูได้เลย สนุกแน่นอน
โอ้โห เรียกได้ว่าคำขี้โม้ spoil แหลกเยอะมากนะครับ ยังไม่จบยังมีอีก
ผมคิดว่า ผมสมควรได้รับโอกาสชิงแชมป์โลกมวยไทย และคิกบ็อกซิ่งด้วย ถ้าผมชนะรถถังในกติกาคิกบ็อกซิ่ง ผมจะเป็นที่หนึ่งใน ranking คิกบ็อกซิ่ง และตอนนี้ผมอยู่ในอันดับ2 ranking มวยไทย ผมอยู่ในอันดับที่ดี ผมคิดว่าผมสมควรได้รับโอกาส
นี่ก็เป็นความเห็นของเจ้าตัวเขานะ ใครก็ได้นะช่วยดึงเขาลงมาหน่อย พี่ตูนบอดี้สแลมนะครับ อยากเห็นคนไทยบินได้นะครับ ตอนนี้มาดูเดนิสพูริสได้เลย ถึงจะไม่ใช่คนไทย แต่ว่าก็น่าจะลอยไปไกลสูงระดับชั้นไอโอโนสเฟียร์แล้วล่ะตอนเนี้ย โอเคเดนิสพูริสคุณโม้เก่งกว่าแอดมินช่อง Muaythai superstar ซะอีกนะครับ รถถังก็แทบไม่มีคลิปอะไรตอบโต้เดนิสพูริสมาก แต่ว่ามีอยู่คลิปหนึ่งนะครับ เอาเป็นว่าคำเดียวสั้นๆ ที่จะให้กับเดนิส นั่นก็คือ มึงตาย เป็นคลิปที่ศึก ONE เอามาลงนะครับ รถถังพูดถึงเดนิสพูริสเป็นภาษาอังกฤษสั้นๆ แต่ได้ใจความ Hi เดนิส let's go โอเค you die รถถังเอานิ้วปาดคอแล้วก็บอกว่าเดนิส you die นั่นก็คือมึงตาย ดีนะว่าในเพจ ONE Championship เนี่ยเขายังแปลแบบสุภาพแปลว่าคุณเสร็จแน่ เอาล่ะสิ่งที่ผมต้องการเห็นเป็นการแบบส่วนตัวเลยนะไฟต์นี้ของรถถังก็คือผมอยากเห็นรถถังเนี่ยมีการออกอาวุธเยอะๆ ตามอุดมคติการให้คะแนนของกรรมการในกติกาคิกบ็อกซิ่งเขาที่มองในเรื่องของปริมาณอาวุธด้วย ในเมื่อรถถังนะครับยังไงก็ต้องเจอกับทาเครุในไฟต์ถัดไปอยู่แล้วเนี่ยไฟต์เนี่ยผมก็อยากให้เปรียบเสมือนกับเป็นไฟต์อุ่นเครื่อง เป็นกติกาคิกบ็อกซิ่งที่ก่อนที่จะไปเจอกับทาเครุนะครับดังนั้นก็อยากจะให้เอาให้เร่าร้อน เอาให้เป็นอาวุธออกมาเป็นชุดๆเลยอะ่ะผมเห็นว่าไฟต์ของทาเครุนะครับในการเจอกับซุปเปอร์เล็กทาเครุก็ชกกติกานี้มาอย่างช่ำชองนะครับแล้วก็สามารถออกอาวุธ combo ชุดเล็กชุดใหญ่ ชุด Happy Meal ชุดซามูไรเบอร์เกอร์ทาเครุออกเป็นชุดๆยิ่งการออกหมัดนั้นยิ่งหายห่วงนะครับเป็นอาวุธหลักที่ต่อยทีนึงก็ 1 2 3 4 ดังนั้นไฟท์ที่รถถังจะเจอกับเดนิสพูริสในไฟท์นี้นะครับควรจะเป็นการซ้อมใหญ่เป็นการจำลองการชกให้เข้ากับกติกาคิกบ็อกซิ่งให้มากที่สุด ซึ่งเมื่อครบ 3 ยกนะครับไม่ว่าไฟจะเจอกับพูริสหรือว่าครบ 3 ครบ 5 ยกก็ตามในการที่จะเจอกับทาเครุ จะได้ตัดปัญหาเรื่องลุ้นคะแนนเพราะว่าการออกอาวุธน้อยกว่า เราก็เห็นกันมาหลายคู่แล้วนะในศึก ONE เนี่ยกติกาคิกบ็อกซิ่งที่ชกกันแล้วก็ชนะคะแนนกันไปแบบคาใจ ความเห็นแตกต่างกันไปเนี่ยมีหลายคู่เลย แฟนมวยก็มองว่าคนนี้น่าจะชนะเพราะว่าชกน้อยแต่เข้าเป้ามากกว่าก็มี หรือว่าคนนี้น่าจะชนะเพราะว่าปริมาณออกอาวุธเยอะกว่าในกติกาคิกบ็อกซิ่งก็มี ดังนั้นในเรื่องปริมาณการออกอาวุธเนี่ยเอาให้เยอะๆไว้ก่อนยิ่งดี สิ่งที่ผมต้องการเห็นรถถังในเวอร์ชันคิกบ็อกซิ่งเนี่ยก็คือต่อยเป็นชุดๆต่อยให้เยอะยิ่งดีนะครับถ้าไปลุ้นคะแนนหรือว่าชนะคะแนนกันแบบว่าออกอาวุธน้อยแล้วชนะคะแนนขึ้นมาก็เป็นที่คาใจของแฟนมวยเป็นที่กังขาในการตัดสินของกรรมการอยู่ดีผมไม่อยากให้เป็นแบบนั้น โอเคถึงแม้ว่ารถถังจะเป็นต่อตามฝีมือหลายล้านปีแสงนะครับแล้วก็เดนิสพูริสเนี่ยอายุก็เรียกได้ว่าน่าจะถึงดอนเมืองอยู่แล้วอะนั่นก็คือหลักสี่แล้วอะอายุ 39 แถมโฆษณาชวนเชื่อโอเวอร์ไปเยอะนะฮะแทบจะต้องแจ้งสคบสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคให้มาตรวจสอบหน่อยนะครับเพราะว่าโม้สรรพคุณไปเยอะมากเช่นคำว่าผมจะทำให้รถถังขายหน้า ผมก็ไม่เหมือนคนอื่นๆที่เขาเปิดหน้ารับอาวุธ ผมจะเตะกรามเขาเลย เขามีดีแค่บู๊ดุดัน ผมไม่เคยกลัวใคร ผมจะเร็วแล้วก็แข็งแกร่งกว่าเขาแน่นอน รถถังจะไล่ตามไม่ทันนี่คือคำขี้โม้คอนเทนต์เรียกแขกได้แบบเกาะกระแสได้ดีแบบสุดๆเลยในครั้งนี้นะฮะ โดยจากคำขี้โม้ทั้งหมดของเดนิสพูริสเนี่ย ข้อเดียวที่ผมเชื่อเขาก็คือว่าคำว่ารถถังจะไล่ตามไม่ทันเนี่ยแหละเพราะถ้าเขายังชกแบบไฟที่เจอกับจาขอบสมิธที่ว่าถอยกรูดแล้วก็เอียงหันข้างหันหลังให้เนี่ยยิ่งมาเจอรถถังนะผมว่าใช่เลยแหละเดนิสจะสับเกียร์เป็นเกียร์ R แล้วก็แบบมีเกียร์ R แบบปล่อยในตัสหมดถังเลยถอยปรูดเลยอะรถถังจะวิ่งไล่ตามไม่ทันอย่างแน่นอน ข้อนี้ผมเชื่อว่าเขาพูดจริงและทำจริงแน่ๆ แต่หมัดมวยมันก็ประมาทกันไม่ได้นะครับโอกาสที่เดนิสจะช็อกโลกมันก็ยังมีอยู่นะก็ตามวิถีกีฬามวยกีฬาต่อสู้ ซึ่งยิ่งอายุปูนนี้นะครับใกล้จะเลิกชกแล้วด้วยเนี่ยการได้เจอกับรถถังนักมวยที่เขาต้องการเจอมากที่สุดในชีวิตเขาก็ต้องสู้ตายแน่นอนนะครับแพ้ชนะก็เรียกได้ว่าแขวนนวมได้เลยทันทีนะครับไฟนี้ก็ฟินแล้วชีวิตนี้ เอาละเสาร์ที่8มิถุนายนนี้นะครับศึก ONE 167 บทสรุปของคนชอบตะโกนเรียกชื่อรถถังเนี่ยจะเป็นอย่างไร รถถังก็ตั้งแต่กันยายนปีที่แล้วนะครับเจอกับซุปเปอร์เล็กแล้วก็บาดเจ็บไม่ได้ชกมาก็เรียกได้ว่า 8-9 เดือนแล้วอะ ก็คงกระสันอยากจะปล่อยของต่อหน้าแฟนมวยสุดๆอะ รถถังจะใส่ยับเอาตายหรือว่าเดนิสพูริสที่โฆษณาชวนเชื่อสักขนาดนี้เนี่ยจะช็อกโลกก็เดี๋ยวรู้ความจริงกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ